ในภาษาทั่วไปนะครับของไทยเราที่เราใช้กันนะครับเราใช้คำว่าการหยั่งรู้ระวังอันตรายในกิจกรรม KYT แต่บางบ้านก็ไม่ได้เรียกอย่างนี้นะครับแล้วแต่เราจะตั้งเนาะ การประเมินอันตรายการหยั่งรู้อันตรายการตระหนักความเสี่ยงการอะไรอย่างนี้คือตั้งชื่อได้หลายแบบมากนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นภาษากลางๆที่เราใช้ส่วนใหญ่นะครับแปลมาในตำราการหยั่งรู้ระวังอันตราย แล้วก็มีสโลแกนอุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์แล้วก็มีคำว่าโอเคพ่วงมาเป็นวัฒนธรรมที่ถ้าพูดถึง KYT ก็จะต้องนึกถึงสามอย่างเนี่ยนะครับอ่ะ KYT คืออะไรคือการวิเคราะห์คาดการณ์อันตรายหยั่งรู้อันตรายเมื่อกี้ก็คือการคาดการณ์ถ้าภาษา ประเมินความเสี่ยงมันคือการชี้บ่งอันตรายนะชี้บ่งอันตรายรู้ว่าอันตรายคืออะไรอันนี้ทริคเลยเพิ่มคำว่าจุดเข้าไปหน้าอันตรายพนักงานจะเก็ตมากขึ้นเวลาที่เขาตอบแต่ถ้าเกิดเราถามว่าอะไรอันตรายบ้างบางทีมันกว้างมันคลุมเครือครับจุดที่เป็นอันตรายของมีดคืออะไรคมกับปลายแหลมจุดที่เป็นอันตรายของเครื่องจักรอยู่ตรงไหนบ้างตรงหนีบตรงหมุนตรงร้อนตรงนั่นตรงนี้ว่าไปมันจะชัดขึ้นอ่าแล้วก็พร้อมทั้งกำหนดมาตรการหรือวิธีการจัดการอันตรายเหล่านั้นก็จะมีหลักอยู่ว่าการจัดการอันตรายคือทำได้ทันทีไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้อะไรเทคนิคอะไรเยอะแยะนะครับทำได้ทันทีทำได้ง่ายแล้วก็ทำได้จริงอ่าสามอย่างนะ ตอนที่เรามีมีในเนื้อหาอยู่นะครับเดี๋ยวจะสอนอยู่เวลาที่ระบุอันตรายเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะให้เขาคิดถึงมาตรการการจัดการด้วยการป้องกันทำได้ทันทีทำได้ง่ายนะครับไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากทำได้ด้วยตัวเองนะครับทำได้ง่ายแล้วก็อันที่สามคือทำได้จริงไม่ใช่เป็นแค่ไอเดียบางทีเป็นไอเดียไอเดียที่ดีเป็นอะไรที่แบบหรูมากดีมากนะครับถ้าทำได้มันก็แจ๋วแต่ว่ามันเป็นแค่ไอเดียแต่มันทำไม่ได้จริงก็มีครับอย่างเช่นติดตั้งปุ่มหยุดฉุกเฉินอะไรเงี้ยเครื่องจักรมันยังไม่มีเลยมันต้องซื้ออะไรเงี้ยมันไม่ไม่สามารถทำได้ทันทีอันนี้ก็จะไม่เอามาใส่ในตอนทำ KYT อาจจะเอาไปใส่กับเวทีอื่นนะครับเวทีประเมินความเสี่ยงเวทีอะไรก็ว่าไปความหมายของ KYT นะครับคิเคนโยชิถ้าต้นฉบับเลยมันจะมีแค่ เค วาย นะครับคิเคน แปลว่าอันตรายโยชิแปลว่าการคาดการณ์การทำนายการหยั่งรู้ส่วนคำว่า training นี่มาทีหลังนะครับความหมายของมันนะครับการวิเคราะห์งานเพื่อความปลอดภัยเหมือน เจ เอส เอ เลยเนาะ เจ เอส เอ ก็ความหมายนี้ Job Safety Analysis นั้นมันคือเครื่องมือที่คล้ายกันมากนะครับคล้ายกันคือวัตถุประสงค์นะแต่ว่าลักษณะของการใช้งานจะต่างกันไป เจ เอส เอ ก็จะเป็นตัวสามช่องเนาะ แตกงานออกมา ช่องที่สองก็จะบอกว่า อันตรายมีอะไรอยู่บ้างในแต่ละขั้นตอนของงานอันที่สามมาตรการป้องกัน KYT ก็เหมือนกันก็ให้พนักงานงานมีอะไรบ้างมีอันตรายอะไรบ้างแล้วป้องกันยังไง KYT มันจะมี process ของการมีส่วนร่วมแล้วก็การชี้นิ้วนิ้วชี้ชี้นิ้วปากย้ำเนี่ยนะครับทำให้สร้างความตระหนักแต่ว่า เจ เอส เอ มันไม่ได้มีกระบวนการนั้น เจ เอส เอ จะอยู่ในกระดาษ แล้วก็เอากระดาษนั้นมายืนคุยกันนั่งคุยกันมาตรการคือแบบนี้แบบนี้ตกลงร่วมกันแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เน้นย้ำไม่ได้ตะโกน ไม่ได้ฝังตัวนี้เข้าไปอ่าแล้วก็ KYT นะครับจะเป็นการระดมสมองคาดการณ์อันตรายพร้อมทั้งกำหนดวิธีการป้องกันหรือแก้ไขนะครับแล้วก็เตือนสติด้วยคำพูดอ่าอันนี้สำคัญนะครับเป็นความพิเศษของมันของ KYT เตือนสติด้วยคำพูดก็จะมีเมื่อกี้เนาะที่ว่าเราได้มาตรการป้องกันมาปุ๊บอ่ะเอามาย่อให้มันเป็นคำง่ายๆสั้นๆแล้วก็ตะโกนพร้อมกันผมใช้คำว่าตะโกนนะจริงๆก็อาจจะเป็นการการพูดพร้อมกันเสียงดังๆหนักแน่นการพูดให้หนักแน่นสร้างความฮึกเหิมในใจแล้วก็เน้นย้ำนะอ่าแล้วก็ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค อันนี้บางบ้านก็ไม่ได้ทำ แต่ว่าแนะนำถ้าเป็นฉบับเต็มนะครับก็จะต้องปิดท้ายหน่อยสร้างความฮึกเหิม เน้นย้ำ สร้างความตระหนัก วัตถุประสงค์ของ KYT เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุอันนี้ก็จะเน้นเรื่องของการป้องกันที่คนนะครับสาเหตุเนื่องจากคนสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยซึ่งไอ้พวกนี้เราวัดไม่ได้นะจิตสำนึกวัดยากไม่ใช่วัดไม่ได้นะครับวัดยาก แต่ว่ามันสามารถสะท้อนออกมาในในเชิงของพฤติกรรมและวัดพฤติกรรมได้เพื่อเพิ่มความสามารถในการคาดการณ์อันตรายล่วงหน้าเตือนสติก่อนปฏิบัติงานเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นจริงๆวัตถุประสงค์บางข้อมันมัดรวมกันได้นะครับอันนี้ใส่มาเยอะ เราสามารถเตะบางอย่างเข้าไปมัดรวมกันได้สร้างจิตสำนึกเพิ่มความระมัดระวังเตือนสติ ไอ้พวกนี้อาจจะอยู่ด้วยกันได้ หัวใจของ KYT สามประการนะครับหนึ่งคิดสองให้คำมั่นสัญญาสามเตือนตัวเอง คิดนะครับคิดก็ประเมินนะครับประเมินอันตรายนะ hazard ident ระบุชี้บ่งอันตรายคิดว่ามันมีอันตรายอะไรอยู่บ้างคิดว่างานนั้นมันมีความเสี่ยงอะไรแฝงอยู่บ้างนะครับเพราะนั้นเราต้องสอนให้เขาคิดเป็นสองนะครับให้คำมั่นสัญญามีการปฏิญาณกันในทีมอันนี้คือแบบ four round เนาะ four round หรือ one point ก็จะทำเป็นทีมทีมใหญ่ทีมกลางอ่ะทีมใหญ่ทีมเล็กนะครับส่วน KYT Oral ก็จะให้คำมั่นสัญญากับตัวเองทำคนเดียว สามนะครับเตือนตนเองด้วยวิธีการชี้นิ้วปากย้ำเตือนสติครับเตือนสติรวบรวมสติดึงตัวเองเข้ามาอยู่กับสติชี้นิ้วปากย้ำใช้กิริยาอาการใช้การเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับแล้วก็ใช้ การใช้เสียงนะครับ ใช้คำพูดตอกย้ำ คุณสมบัติของผู้ที่ทำ KYT ก็ ถ้าเป็น KYT โฟร์ round นะครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะว่าจะจะมีสมาชิกนะอาจจะมีสักห้าคนสิบคนแล้วแต่เราจะเซตกลุ่มใหญ่แค่ไหนยิ่งเล็กได้เท่าไหร่ยิ่งดีมันจะได้มีส่วนร่วมได้เต็มที่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่ากลุ่มใหญ่ก็ทำไม่ได้นะสิบคนยี่สิบคนก็ทำได้นะครับแต่ว่าอาจจะใช้เวลาเยอะขึ้นแล้วก็การมีส่วนร่วมก็จะเป็นหน้าที่ของหัวหน้าทีมที่ทำ KYT ครั้งนั้นนะครับอาจจะต้องกระตุ้นเยอะหน่อยหรืออาจจะเป็นการสุ่มก็ได้สุ่มคนที่เงียบๆหน่อยขึ้นมาพูดสร้างการมีส่วนร่วมจะได้กระตุ้นได้ทั่วถึงนะครับเขาจะมีหัวหน้าทีมที่จะนำนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นหัวหน้างานนะครับหัวหน้าทีม KYT เนี่ยณการทำนั้นๆนะครับแอดไซน์มาหนึ่งคนมอบหมายมาหนึ่งคน อันที่สองก็คนที่จดลงกระดานไอเดียเพื่อนๆอันตรายมีอะไรแฝงบ้างจดลงกระดานเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกันและไปพร้อมๆกัน ครับคนที่สามจดลงกระดาษอาจจะทำตอนนั้นก็ได้หรืออาจจะทำทีหลังก็ได้นะครับ อาจจะไม่เขียนทีหลังก็ได้คัดลอกจากกระดานมาอีกทีนึงก็ได้ แล้วแต่เราเนาะขึ้นอยู่กับจำนวนคน ขึ้นอยู่กับการวางเซตของเรา นอกนั้นก็จะเป็นสมาชิกเพราะฉะนั้นแต่ละคนต้องรู้บทบาทหน้าที่รู้ขั้นตอนรู้วิธีการที่จะทำก็เลยต้องผ่านการฝึกอบรมหน่อยแล้วก็ใครบ้างนะครับที่ควรจะต้องรู้เรื่อง KYT หัวหน้าหัวหน้างานนะครับตัวพนักงานที่จะทำทีมวิศวกรเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยก็จริงๆแล้วก็ทุกคนนะครับถ้าสมมติว่าเราจะ implement ใคร implement กับ scope scope แผนกไหนบ้างเราก็ดึงมาอบให้หมดแต่ว่า คอร์สที่จะเซตเพื่อจะอบก็จะแตกต่างกันไปนิดหน่อยเนาะ ของหัวหน้างานทีมวิศวกรจปก็อาจจะเนี่ยอาจจะใช้ material ตัวนี้นะครับที่เรากำลังนั่งเรียนอยู่เนี่ยเพื่อให้เห็น background เห็นข้อมูลเห็นที่มาที่ไปเยอะหน่อยเห็นขั้นตอนภาพรวมแต่ว่าถ้าอบรมให้กับพนักงานที่จะปฏิบัติงานก็อาจจะเน้นหน้างานพาทำเลยปูความรู้แค่นิดๆหน่อยๆพอให้รู้ว่าอันตรายคืออะไรให้รู้ว่าทำไปทำไม KYT เนี่ยมันสำคัญยังไงแล้วก็ทำยังไง KYT โฟร์ round ทำไง one point ทำไง oral ทำไงอยู่ที่ว่าเราเซตว่าจะให้เขาทำอะไรเนาะเลือกได้มันทำได้ทุกอย่างนะครับ four round คือตัวเต็ม one point คือตัวย่อทำง่ายความเสี่ยงน้อยกว่าสมาชิกน้อยกว่าทำกระชับกระชับใช้เวลาสั้นๆแล้วก็ oral ปากเปล่าทำคนเดียวการเตรียมตัวเพื่อทำ KYT นะครับเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอันนี้สำหรับการ implement เลยนะครับคนที่กำลังจะเตรียม implement หรือจะจะทำให้มันเข้มข้นขึ้นทำให้มีคุณภาพมากขึ้นโน้ตตัวนี้ไว้หน่อยนะครับตัวนี้สำคัญการเตรียมตัวเพื่อจะ implement KYT ทุกคนต้องมีจิตสำนึกอย่างสูงในการป้องกันอันตรายไม่ให้เกิดคือเราจะต้องปูเรื่องของความตระหนักนะครับตระหนักรู้ในอันตรายแล้วก็อยากจะป้องกันเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ใส่ความรู้เรื่องอันตรายในงานเข้าไป ใส่ความตระหนักเข้าไปอาจจะมีคลิปวิดีโอภาพอุบัติเหตุแล้วเอามา discuss ให้เขาคุยนะครับให้เขาคุยกันจะ ถ้าเจอแบบนี้ผลกระทบที่ตามมากับครอบครัวคืออะไร ผลกระทบที่ตามมากับตัวเองคืออะไร กับบริษัทคืออะไรถ้าเราแขนขาดขาขาดเรายังทำงานที่นี่ได้ไหมถ้าทำไม่ได้เราจะไปทำที่ไหนแล้วถ้าถ้าที่อื่นเขาไม่รับเราจะเอาเงินมาจากไหนมาส่งค่าเทอมลูกนะครับมาใช้จ่ายประจำวันส่งกลับบ้านคำถามพวกนี้นะครับเอามาทำเป็นเวิร์กช็อปเล็กๆเปิดคลิปวิดีโอเปิดภาพอุบัติเหตุให้เขาดูแล้วก็นั่งคุยกันทำเป็นเวิร์กช็อปกลุ่มย่อยๆแล้วก็ให้เขานำเสนอมาสร้างจิตสำนึกเสร็จแล้วก็ต้องใส่ตัวนี้ด้วยนะครับใส่มาตรการป้องกันให้เขาด้วยคือรู้แล้วแหละมีจุดอันตรายอยู่สิบอย่างแล้วจะป้องกันยังไงบางคนก็คิดไม่ออกนะครับหรือบางคนอาจจะคิดออกแต่เป็นวิธีบ้านๆในระดับความรู้ที่เขามีเพราะฉะนั้นเราต้องเติมความรู้ให้เขาด้วยหลักทางวิชาการหลักที่ทั่วไปเขาทำกันหรือแบบ advance แบบไฮโซเลยเนี่ย เขาทำยังไงบ้างเอาความรู้ตรงนั้นมาเติมให้เขาอ่ะเสร็จแล้วนะครับข้อสองเตรียมแบบสำรวจ check sheet ตามแบบ KYT อ่ะมีตัวอย่างอยู่นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอันที่สามเตรียมรูปภาพแต่ละภาพนะครับตามลักษณะของงานการทำ KYT มันจะมีสองแบบนะครับถ้าถ้าเกี่ยวกับรูปภาพตัวนี้นะมันจะมีสองแบบคือแบบแรกคือเราเตรียมภาพมา อาจจะปริ้น เอ สาม อาจจะปริ้น เอ สี่ อาจจะ ฉายขึ้นจออะไรก็แล้วแต่นะครับคือมันเป็นภาพแห้งเป็นภาพที่เตรียมมาอาจจะเป็นภาพการ์ตูนก็ได้ที่มันเกี่ยวกับงานนั้นๆเช่นเรากำลังจะคุยเรื่องโฟล์คลิฟต์งานโฟล์คลิฟต์เราก็ปริ้นภาพโฟล์คลิฟต์ที่กำลังทำงานขึ้นที่ชันอะไรเงี้ยอ่ะปริ้นมาแล้วก็ให้เขาดูถ้า กระดาษเราแผ่นมันไม่ใหญ่เราก็ปริ้น เอ สี่ แจกทุกคนเลยหรือตอนนี้ถ้าพกโทรศัพท์เข้าไปได้ก็ส่งรูปเข้ากลุ่มไลน์ของของส่วนงาน อ่ะแล้วก็ดูนั่นก็ได้อันนี้เป็นวิธีพลิกแพลงเฉยๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นต้นฉบับเลยเนี่ยเขาจะเขาจะปริ้นปริ้นใหญ่ๆนะครับแปะลงในฟิวเจอร์บอร์ดอ่าขึ้นจอหรือถ้าเกิดแผนกไหนประชุมอยู่อยู่ในห้องประชุมนะครับ ก็ฉายขึ้นเอาอ่าฉายเอาภาพขึ้นจอเลยใหญ่ๆทุกคนเห็นภาพเดียวกันอันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับการเตรียมภาพแบบที่สองนะครับ อันนี้ไม่ต้องเตรียมภาพแต่พาไปหน้างานเลยเราบอกว่าเราจะวันนี้จะฉีดวัคซีนหมาหมามีอันตรายอะไรบ้างเข็มวัคซงวัคซีนเอามากองไว้เลยนะครับเอามาเตรียมไว้ station แล้วก็มีหมาตัวหนึ่งผูกไว้ตรงนั้นแล้วก็ทำตรงนั้นเลยจะทำงานกับโฟล์คลิฟต์ใช่ไหมขึ้น โหลดของลงท้ายรถขึ้นท้ายรถลงท้ายรถนะครับขึ้น dock ขึ้นท่านะครับอาจจะร่วงตกได้อ่ะจอดโฟล์คลิฟต์ไว้ตรงนั้นไว้ตรงท่าเลยแล้วก็ทุกคนมายืนล้อมเลยคุยกันตรงนั้นเลยข้อสามนี้ถ้าเราไม่เตรียมภาพนะครับเราก็ใช้หน้างานจริง หรือถ้าเกิดเตรียมภาพก็ลองดูพลิกแพลงนะครับว่าจะใช้ภาพใหญ่ภาพเล็กฉายขึ้นจอหรือเอาขึ้นมือถือแล้วแต่เราข้อสี่นะครับกระดาษปากกาสำหรับเขียนณจุดสั่งงานอันนี้เน้นว่าเป็นตัวที่เห็นด้วยกันใหญ่ๆถ้าเป็นกระดาษก็เป็น flip chart แผ่นใหญ่ๆปากกาเคมีหัวโตๆนะครับ หรือถ้าเขียนลงกระดานได้ก็ดีกระดานแผนกนะครับเวลาเข้าประชุมงานก็จะมีกระดานแผนกที่เขียนได้เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกันและไปพร้อมๆกันถ้าไม่มีนะครับถ้าไม่มีจะพลิกแปลงเป็นกระดาษเล็กๆก็ได้แต่ต้องมั่นใจนะครับว่าทุกคนไปด้วยกันเข้าใจภาพเดียวกันต้องทวนด้วยปากเยอะๆหน่อยจดใส่กระดาษเล็กๆก็ว่าไปแต่ว่ามันจะมองไม่เห็นเนาะคนอื่นบางคนหลุดสมาธิก็จะตามไม่ทันอ่ะอันสุดท้ายนะครับลงมือใช้ KYT ทุกวันแล้วก็ทุกครั้งก่อนทำงานอันนี้คือสิ่งสุดท้ายที่อยากเห็นปลายทางที่อยากเห็นนะครับทำทุกวันทุกครั้งก่อนลงมือทำงานคราวนี้มันก็คงไม่ต้องเรียกประชุมแถวทุกครั้งก่อนจะทำงานเล็กๆน้อยๆเนาะมันอาจจะพลิกแพลงนะครับมันมี KYT อยู่สามแบบถ้างานใหญ่ๆซับซ้อนหน่อยงานใหญ่ๆนะครับก็เรียกประชุมแถวตอนเช้าทำ KYT โคลาว แต่ว่าถ้าเป็นงานย่อยๆระหว่างชั่วโมง มีคนทำทำด้วยกันสองคนสามคนก็ทำเป็น KYT one point แต่ว่าถ้างานนั้นต้องทำคนเดียว เป็นงานย่อยที่แยกไปทำคนเดียวก็ทำ KYT oral ไปปรับๆไปแนะนำให้สร้างสร้างวัฒนธรรมแบบนี้นะครับให้เขารู้ว่าเขาจะต้องไปใช้อะไรตอนไหน